จันนหมู
うん、今いらない。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าสวนอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมารื้อมะเขือกับมาตัดตะไคร้ค่ะ เอาไปกินกับหอยนางรมเย็นนี้ค่ะ กระถิน ยอดกระถิน กะเพรากับโหระพายังมีอยู่ โหระพา เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตะไคร้ ปีหน้าจะปลูกสองต้นก็พอแล้ว เยอะ เพื่อนๆอยากได้ไหมคะ มาแบ่งเอานะ
おー、いい匂いだね、やっぱね。
อืม
うん。
ต้มยำกุ้ง
グリーングラスのね。
อืม เดี๋ยวจะนินทาสามีให้ฟัง เดี๋ยวจะเล่าเรื่องตลกให้ฟัง นี่นี่จะพาเพื่อนๆไปดู เพื่อนๆดูนะ ต้นมะละกอเนี่ย สามีนะ <laughs> เราดูใน YouTube ใช่ไหมว่าให้เขาตัด เขาตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้เหลือเอารากออกใช่ไหม เอาราก เอารากไว้ แล้วก็คลุม เราก็บอกให้สามีวัด วัดต้นมะละกอว่า เออ เราจะไปซื้อที่คลุมอ่ะ กี่ กี่เซน กี่เมตรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็วัด วัดขึ้นไปข้างบน เอ้า ก็เอะใจ เอ๊ะ ทำไมอ่ะ ทำไมเขาวัดข้างบน <laughs> เราก็ถามทำไมวัดข้างบนนะ เขาก็บอกว่า เอ้า ก็จะตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ <laughs> แล้วเอาอันเนี้ยไปไปลงดิน นี่ เอาอันเนี้ยไปลงดิน ดูความคิดของเขา เรานี่ขำก๊าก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 เลยล่ะ เพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะ คนนี้ ตลกดี อันนี้ผักกาด ปั่น ผักกาดหิน เราปลูกแบบไร้สารเลยค่ะ ไม่มีสาร ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อสตรอเบอรี่มาปลูกอีกสักสามต้น พอแล้ว